ลูกหลานวงดนตรีผู้เฒ่าหัวตกหมอนเนาะเพิ่นว่า แม่นบ่ อันผู้อยู่ทางข้างเอาไม้มาให้หมอลำแม่ยิ่งแน่เพิ่นลืม เพิ่นนำหาไม้หาไม้ก็บ่เห็นเอาไม้เพิ่นแน่เด้อไม้หมอลำฝ่ายยิง ก่อนสิไปสีมาเนาะบัดนี้ก่อนไปหน้ามาหลัง ก่อนสิทำการแสดงเขาก็ต้องมีการยกอ่อย่อคู่นะครับผม สำหรับนักดนตรีเพิ่นก็ได้ยกคู่ยกค่ายเพิ่นแล้วละแต่ว่าในหมอลำเฮาก็คือการบรรยายก่อนลำนะครับผมในการ ไหว้อ่อย่อคู่นะครับเพื่อบ่เป็นการประมาทคุณครูบาอาจารย์เอาวันนี้เฮา มือแค้น มวนบ่มวนก็อดสะฟังเอาเด้อ โอละนอ จังว่าสาธุสาธุสาธุ กุกุสันโทโกนาคามโนกัสสปุโคตโม คนเดยคนคุณภาษีอริยเมตโย ล้วนแต่นอพุทโธจงมาปกมาบัง จงมากัง จงมาเลื่อม ย้ำลำ ไว้ โอ้ ยละนอ พระคุณ เราแม่นว่าน้อนายข้าสาธุเด้อข้าสาธุเด้อข้าเจ้าย่อมือขึ้นใจหวนเนื้อหัวสาธุเด้อข้าเจ้านบนอบนิ้วทบายบาทบนหัวข้าเจ้าขอมือนบย่อมือนบใส่หัวหนึ่งเก่าวันถึงเจ้าอาจารย์ผู้สอนสั่งผู้ขาลำมือนี้ดีล้นเล่นเขาอาปากเบ้าให้มีผู้เก่งขามยามนั้นเด้อยามผมย่อมือยกแม่นมือยกแอนกายงามโกกะจังว่าตนโตนั้นสวยดีสีสง่าผู้สาวมานั่งเฝ้ายามเมื่อเศร้ากะจังเมื่อพวกพี่น้องพ่อเมียลุงตาพากันมาเบิดสมกลมผมข้าวนี่ ดีหรือไม่หมอลำทางคู่ต่างคนก็ต่างสู่หมอลำแย่งแข่งขันมือนี่นั่นออกมาแข่งสิ่งไส้มือนี่นั่นออกมาแข่งสิ่งไส้ไผ่บอดีร้องตีอยู่บนเทิงหานสัทธาทานทำบุญกองใหญ่ไปจ้างผมผู้ข้ามาลำมาลองสวยงานกราบทุกท่านคนแห่งอาจารย์สาธุเดอสาธุเดอคนโคซอยผมวันนี้คู่ของขาหลังสันเดอแม่ผู้เพิ่นหานิบาตฟ้อนยามลองโอกอนออกวาดฟ้อนป่วยแข่งยอขา หาลีลาสู่แนวซ้อนให้ผมเคยได้เรียนมาจากพ่อนึกว่าพ่อใส่ได้วันนี้พ่อลุงเมื่อนี่แล้วผมนี่แล้วผมนี่ลูกศิษย์ต้นคนเอกคนไปเป็นลูกชายคนเล็กกันกอกมาเร็วบ่นั้นเด้อบ่ให้เสียแนวเสือแนวเสือมนเดิมของพ่อให้คนย่อยกยองให้คนย่อยกยองดังกองทั่วแดนทั่วแดนโอ้ยดังกองทั่วแดน เมื่อนี้มาพอสาวหมอลำเมื่อนี้มาพอผู้สาวหนาเวทีสิเกี่ยวเอาเบิ่งจักบาทก่อนเด้อให้คอยเกี่ยวเอาเพิ่นในให้คอยเกี่ยวบ่
ไปสิเกี่ยวก่อน
คอยเกี่ยวก่อน
โอ้ย
เอาบัดเดเกี่ยว ผู้สาวหนาหันก่อนพี่หมอแค้น โดย
อ้าวคนเทิงเวทีเด้ คนเทิงเวทีบ่เกี่ยวบ่
ผู้เทิงเวทีเอาไว้ก่อน
อ๋อโอเค
มาพอผู้สาวให้เกี่ยวผู้สาวก่อน เราไม่ว่าน้อนายฟังเด้อน้องท้องคำสู่เพิ่นฟังเด้อน้องท้องคำสู่เพิ่นโตกระเทินได้เกี่ยวสิเที่ยวเอาบ่เศร้าไอ้มักเจ้านางเจ้าทนทุกข์ไอ้มักเจ้าไอ้มักเจ้านี่นางเจ้าทนทุกข์กะจังว่ามือเตีนทบกะเดือกะดอมแดดินจังว่าฝนลิ้นย้อยไปคอยนางถาพีแน่นอนี่เห็นแต่นกกางกีงอยข้างด่างคอนเกิดยาซ่อนไปซ่อนอยู่พ่อตายเกิดยาซ่อนไปซ่อนอยู่พ่อตายโอ้ยขอบพระคุณครับ เกิดอย่าซ่อนไปซ่อนโยพ่อตายแต่ว่าใจซอพ่อบอเอาพี่ชายสอนถึงยามหอนนอนเดียวกับบ่อุ่นคนเพื่อนสมนิเพศนาคือป่าปิงปนแกงเจ้าผู้แปลงหอมหินลิ้นหน้าเจ้าผู้แปลงเจ้าผู้แปลงหอมหินลิ้นหน้าจากผู้ท่าบาอยากให้มันมองมาพี่มีสองเลี้ยวเศร้าสายจะมาเกี่ยวกับยังมาเลี้ยวขันเบิงอายพ่อให้เมื่อยตาจิตอ่อนละขันอ่อนอ่อยอมเอาจังว่าในห้อน้ำเล่าบ่สางหวานคืออ่อยว่าจะเจ้ามาจางคือน้ำทาว่าจะใส่มันหักจางจางน้ำคำเว้ากับหวานบานละหางบ้านมันเขินขาดความหักเหลือแห้งหักโยไก่ในคนบ้านปั่นถึงฟ้ามาดินเขินไก่จังว่าความห่างไส้มีแต่เขินขาดขอนคือปลาจอนห้องไทยนางเอ้ยนางขันอายมาบ่ได้มาบ่ได้สิบ่อยู่เป็นคนสิไปตนละเหวไต่บอนใดมันตื่นในคืนนี้สิอดเอาสากก่อนขั้นบ่ได้โยซอนขั้นบ่ได้โยซอนสินอนรวมความไผ่ ความไผ่สินอนรวมความไผ่ ลงไปก่อนไอ้หมอแค้นเปลี่ยนกันขึ้นเปลี่ยนกันลง บัดนี้สิให้หมอลำแม่ยิ่งเพิ่นโอจักบาทก่อนฟังหมอลำแม่ยิ่งโอก่อนเด้อจังฟังหมอลำพอไส้ยาวให้ฟังบัดเนี่ย
ค่ะ เอ็นดูนางนะเด้อนางกะหากะห้วนเฮี้ยนห้องเมื่อวานเมื่อซืนนี้ ล่ำดีบ่ดีกะจะว่ากันนะจ้า
บ่มีไผว่าจะดอก
เบิ่งอันอ่านฝ้าวไหลลืมใส่หอดเกือบเอา
โอ้
คอยละตื่นเต้นน้ำโกกว่าบ่นั้นเศร้าอยู่ โอม โอ ละนอ เปิ้นเวินเอ้ยแก้มไอเปิ้นเวิน หงเอ้ยหงลอยมากาเอ้ยกาลอยเซินมันละเซินแต่เงาอยู่ใน น้ำ โอ้ ละนอ นวลนวลเอ้ย ละแม่นว่า นอสายฟังเด้อไอสายตาสู้เพิ่นตลกซับเทินตกกระเทินได้เว้าบ่ว่างให้แก่ไผฟังเด้อไอสายตาสู้เพิ่นเจ้าตลกซับเทินตกกระเทินได้เกี่ยวพี่เที่ยวเว้าบ่เศร้าน้องมักเจ้านางเจ้าทนทุกข์น้องมักเจ้าน้องมักเจ้าพี่นางเจ้าก็ทนทุกข์ก็จังว่าเมื่อถืออกก็เดือว่าดอมแน่ดินยามว่าฝนลิ้นย้อยไปคอยนางท่าพี่แน่นอพี่เห็นตะนกต่างกี่งอยข้างต่างคอนคิดอยากซ่อนพี่สู้อยู่พอตายแต่ว่าไส้สอพ่อบ่เอานางซ่อนถึงยามฮอนนอนเดียวกับบ่อุ่นคุณมาสมเพศหนาวป่าปิงปนแกง เจ้าผู้แป้งเจ้าผู้แป้งหอมอินลิ้นนะเจ้าผู้ท่าบายันให้มันมองมาพี่มีของแล้วนะขอไปนำแน่สันเดทองเอ่ยขั้นบ่เอาแท้แท้ขึ้นเขาว่ามาเจ้าขี่มาข่อยสิขี่มาขาดบุญสู้เอ่ยพัดแต่เป็นคนมาขี่มาตั้งมาซาตาข่อยบักหอยให้ลอยน้ำแกงบุญบ่สมมาดแมนแขนใดบ่เป็นฟ้าห้องเต้นกระต่ายตื่นตนตกเดือนหกพึ่งเต็งแต้วแพ้วน้ำเดือนสามคอยละดูที่คอยห้ามเจ้าผู้ยอดญาติเยิมมาข้างแต่ใสอยู่ทีบไตกะหรือว่าอยู่เมืองบนกะสิบ่สงสันคนแน่เรือคือน้องมีของแล้วเศร้าสายมาเกี่ยวยามาแล้วก็เบิ่งน้องของไทยมือให้ตาคิดต่อละชิดต่อต่อยดมเอากะจังว่าแนวนำเราบ่สร้างหวานคืออ้อยว่าจ้าเจ้ามันจางคือน้ำทาว่าจะใส่มันละจางจังน้ำคำเว้ากับหวานบ้านห่างบ้านมันเขินขาดแห้งหักเหลือแห้งหักอยู่ไกลพวมบ้านปานทั้งฟ้ามาดินเกินห่างจังว่าความหักนั้นมีแต่เขินขาดก่อนคือป่าจอนห้องไห้ ห้องไห้คือป่าจอนห้องไห้
ปาดติโท เจ้าฮะ โอ้ยได้ เป็นแต่เอาเมื่อซ่อนอยู่
บ่
เอาเมื่อเฮ็ดแนวอยู่เอาเมื่อเฮ็ดแนว
ขอบคุณค่ะ
สดสัวได้บ่ล่ำไฟยิ่งเนี่ยพี่น้องโอ้ย ตะอ่อนซ่อนเพื่อไรอาบัดเนี่ย เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาบ่ให้ขาดตอนเอายาวเบิ่งจะบาทดูละเฮาบัดเนี่ย ลูกฟ้อนเด้อบัดนี้เด้อบัดเนี่ย เพิ่นว่า ไผบ่ลุก ไผที่บ่ลุกฟ้อนเพิ่นว่าเพิ่นย่านเมีย เอ้า
ผู้ใดยานเมีย
ข่อยบ่ได้ว่าเจ้าข่อยว่าผู้มา ลูกฟ้อนเด้อบัดนี้เด้อ เอาหันนี่สากรนอนละนายเอาหันนี่สากรนอนละนายบ้านละยายก่อนเดินไปต่อเติมไม่ตามเรื่องข้าเดืองห้องขอไปล้อฟ้าบานใหม่เดืองห้องขอไปล้อฟ้าบานใหม่สัตว์ไทยพี่น้องฟ้าบานละบอนเดินโอ้ยนันนานั่นแล้วผู้ดึกมาแล้วมาแล้วก็ฟ้าหมอลำยาวผู้สาวข้างหานข้างหานมาฟ้าไอ้บ้าโดบาลำบอกไอ้หัวนี่ละเมียนดาวยังหันไปทางเมืองอุดรเมียนอุดรบอนกุศโลซาดาวสร้างเอ้ยเด้อเมียนงาขึ้นบัวละพาตะวันหลงอาคาเนลอยนั่นด้วยนั่นคนเดินว่าแมวสังเกตเดินนี่ว่าดูเบิงแล้วแม่นเบิงแล้วไปสองหน่วยแห่งกันอัศจรรย์เรียกว่าพระยาแมวพระยาแมวสองเสียงใส่บุ้งเราไปเบิ่งละทางไตลาดสีดวงใหญ่ดาวนันนาพี่นันนานันนาดาวนันนานันนาดาวนันนาดาวพระเสือสุกใส่หอระดีที่แต่ละว่าไว้หาไปเป่าหมอลำยามสิเข้าป่าไม้แม่นป่าไม้ไหวทิศหอระดีมีเด้อแม่สาสีพญาเสือแม่นญาเสือนี่บ่มีพ้อยต่อหมอนี่เหลียวเราไปดูสวยโกปาดโคเรื่องอารามนี่ดาวแสงสวยงามสวยงามนี่ปะไก่ทนนะครับเพราะเราเคยละสอนเห็นดาวที่ปาดสาจากเวลละผ้ายับอับแสงละสีแดงปนเหลืองสีแดงปนเหลืองสีแดงนี่ปนเหลืองนี่มุมมิวมุมเมาเฮาเด้อพอไปผ้ากันส้มเด็ดผู้เห็นมาไหลบอนทันเดนนออาจารย์สุนทรขยายก่อนละเบิกฟ้าเบิกฟ้าให้มาจองเบิงดาวก่อนที่จะหมอลำก่อนละแห่งเจ้าแห่งเจ้าสาวลิงหลังใส่ไม่ดาวไผ่งอนงอนนอนลงส้มโก ชมดูก่อนสุนทรท่านก้าวมาชมดูดวงดาวหลายหลากมากมีนั่นดาวเสด็จแสงเพชรลอยอยู่ดาวเต่าดาวหนู มองดูอีกทีนั่นดาวหมูชังมีดาวดังดาวจัวมองอยู่บนหัวส่งแสงขจีดาวเพชรดาวพุธดาวพุธดวงใหญ่อุ้ยนั่นดาวโลกไก่ เจ็ดดวงพอดีนิทานกล่าวว่ามีต ยายสองคนนั้นหากินเลี้ยงตนอยู่บนเขาคีรีแกเลี้ยงไก่หมูมีลูกอยู่7 ตัวหากินเม็ดถั่วอยู่ตามพงพีอยู่มาวันหนึ่งพออาทิตย์หัดสะดงมีเพกโซหนึ่งองค์มาปรากฏพอดีทั้งสองยายตา หวังได้กุศลจึงฆ่าไก่ของตนทำอาหารอย่างดีลูกไก่หางเจ็ดเห็นแม่เสร็จตายไปเลยโดดเข้ากองไฟหวังถึงบุญบารมีไก่จ้าไก่จ้า ไก่จ้าไก่จ้าดามใจประเสริฐต่อมาได้เกิดเป็นดาวเจ็ดสีโอ้ยดาวเล็กดาวใหญ่มีดาวไทยงนงอนนั้นดาวมานอนอยู่ทางทิศหรดียังชมไม่หมดเพราะมีโยมากมวลมีดาวห่างดาวตรวนนานๆถึงจะมีขอจบไว้ก่อนเพราะเวลามันไม่พอโอกาสหลังค่อยฟังต่อ แฟนหมอลำคนดี เอาให้เพิ่นสอยเนี่ยเจ้าบาทหนึ่ง
ซอยซอย
สอยสอยพี่น้องฟังสอย สาวซ้ำหน่อยบ่ฮู้จากมหาลัยจุฬา เพราะแต่เขางาขา มีแห้งเด้มีแห้งเด้อันนี้ก็มาสอย
มาเป็นตาอดสอนแท้
ตักนอ
เอาเด้อแม่การส้มดาวได้ละแม่นข้าวนี่พ่อเป็นโตอย่ามาล่ำมาจำเจอได้นี่มาเบาสู่ฟังจอนนี้แล้วเวลาพักยันละแม่นพักอย่าไปล่าจะผู้จำจอนดึกอ่อนซอนอ่อนซอนอ่อนซอนอ่อนสันมองเฮดาลาใส่ข้าสอนแจจอนแจงจอนแจงขตอนแรงลำหลองลำหลองสองคนละเบาต่อพวงยาแม่เด้อพวงยามาล้อฟังจอบแจงไปจอบขอนไก่ขันชีวิตเฮานี่มานับมือสั่นแม่นมือสั่นบ่หอนเพียงคือนิพพานตอนนี้แล้วเราไม่การแปรผันแม่นแปรผันนี้เปลี่ยนแปลงอะไรเศร้าคือเฮาวันนี้สิหนีไก่ไล่เพิ่นหัวใจเด้อละมันเกิดว่าบนละแม่นว่าวนเขาจวบแจ้งเลิกล่าเฮ็ดหอดไหลปะยามจากแม่ป้าแม่นแม่ป้าปูญาตายายเสียได้ได้นี่ปะยามเศร้าลำคำขึ้นยืนจ่อไปมอดูฟ้าดูฟ้าไปด่าล่าไหลเราไตโลเขาเหลียวผลไปโลกอย่างเลี่ยมบาง โอ้ยทานคนฟังจังว่าละทานคนฟังสูดแต่ลำทางสันจะว่าหันทางยาวขั้นเจ้าทางลองลำลองของเด้อละแม่ละบอแล้วบอแล้วขันบอแล้วบอแล้วมาลำเตยเข้าใส่แคนว่าน้อยดองแดงเย้าสีให้แตงจากแสนพี่สิขายหมอแค้นไปแต่งแฟนไปนอนสอนขันกินบ่เป็นพี่หมอลำไม่ว่าสิปอนขั้นนอนบ่หลับไส้หมอลำไม่ว่าสิกอมหอมบ่หอมพี่ไส้ว่าสิกลมสิดมเจ้าเข้าใส่เตียงเตียละเลียเลียงเตียละเลียเลียงนอนเตียงขั้นซ้อนตะเลียงนอนเตียงนี่ละเพิ่นว่าซ้อนขันนอนไตเพิ่นว่าร้อน โอ้เดือนเกียงดาวนี่แสงแปรเผาส่องฟ้าสงสารไอเธอหน้าแม่ดวงจันทร์เอวันเห็นแม่ดวงจันทร์เลยเห็นคันหัวใจละก็ตายน้อยคำโตคำต่อยก็ตายน้อยคอยจันทร์ หมายให้สิได้บ่นาหมายหน้าขั้นน้ำบ่หงละขั้นฝนตกลงขั้นน้ำบ่แกนหมายแฟนถึกแต่ไม่ห้าขั้นบนสร้างพี่บ่ถึงหึงหึงจะมาเห็นหน้าขั้นมาเห็นโหเห็นตาขั้นมาเห็นแก้มเปิ้นเวิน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 ละเปิ้นเวินละเปิ้นเวินบนเพิ่นนี่ขาดแต่ซ่อนที่นอนไห้นอนไห้ นอนไห้แบนใส่หมอนซ่อนแค่หน้านอนในนินนาลันนานอนในนินนาฮักกันนาสัญญากันไว้ฮักกันนาสัญญากันไว้ให้หลงลืมไล่มาตายแม่ให้หลงลืมไล่มาตายแม่ตายแม่ตายแม่มาตายแม่
สอยอีกแล้วสอยอีกแล้ว
สอยสอยพี่น้องฟังสอย สอยสอยพี่น้องฟังสอย นกแต่แต่บินความไปดู ผู้ใดได้แฟนเป็นคู่สิได้เทิงความรู้สิได้เทิงความรัก อันนี้ก็มาสอย
โอ้ยสวดสวดเนี่ยเพื่อนสวยเนี่ยบัดเนี่ย
อันนี้ก็ว่าสอยพี่น้อง
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
พบพ่อกับการแสดงชุดต่อไปครับบัดนี้